สวัสดีครับพบกับช่าง toytrick นะครับคลิปนี้มีงานของเล่น Transformer มาให้ดูกันนะครับตัวนี้เป็น character Optimus Prime นะครับกล่องนี้นะฮะผมสั่งมาจากเพจ tktoyonline นะครับใครดูคลิปนี้แล้วสนใจนะครับก็ลองไปติดต่อสอบถามดูนะครับในกล่องนะครับจะมีคู่มือมาให้1เล่มนะครับอันนี้คือหน้าปกของคู่มือนะครับเนี่ยเป็นตัว Optimus นะครับแล้วก็เป็นภาษาจีนนะครับภาษาจีนหมดเลยนะฮะฝั่งนี้ก็ภาษาจีนหมดเลยนะครับไม่มีภาษาอังกฤษเลย ก็จะเป็นรูปของตัว Optimus นะครับที่ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับมันจะแยกมาเป็นชิ้นส่วนมาแบบนี้นะครับอันนี้คือประกอบแล้วก็จะบอกว่ามีอุปกรณ์อะไรให้มาบ้างนะครับมีเป็นดาบคู่นะครับเป็นปืนเป็นขวานนะฮะแล้วก็ตรงด้านล่างเนี่ยนะครับเป็น น่าจะเป็นบอกวิธีการเปิดไฟนะครับมันเป็นภาษาจีนเนี่ยต้องเดาเอาจากรูปนะครับเป็นข้างบนเนี่ยนะครับเดาว่าน่าจะเป็นแม่เหล็กนะครับจิ้มเข้าไปตรงหน้าผากของเขานะครับก็จะเปิดไฟได้นะครับอันนี้คือเดาเอานะฮะแล้วก็ในส่วนของคู่มือฝั่งนี้นะครับก็จะบอกวิธีการเปิดไฟตรงหน้าอกนะครับก็ใช้เป็นขวานนี่แหละนะครับขวานน่าจะเป็นพระเอกในการเปิดไฟนะครับตรงใบขวานเนี่ยนะครับหรือว่าตรงด้านบนเนี่ยน่าจะมีเป็นแม่เหล็กนะครับแล้วก็ด้านหลังของตัวหุ่นนะฮะนี่ เป็นการต่อน่าจะเปิดต่อ USB ในการชาร์จไฟนะครับเนี่ยนะฮะแล้วก็ตรงนี้เป็นปืนนะครับปืนน่าจะเปิดไฟได้นะครับแล้วก็ทางนี้นะครับบอกว่าจุดขยับแขนนะครับขยับยังไงบ้างจุดไหนสามารถพับหลบได้นะครับแล้วก็เปิดหน้าอกได้จะมีเป็นแมทริกอยู่ด้านในนะครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะบอกในส่วนของการถืออาวุธนะครับที่มือจะมีเป็นร่องอยู่นะครับสำหรับติดอาวุธนะครับนี่ถือขวานถือปืนนะฮะทางฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของบอกจุดขยับนะครับในส่วนของตัวนี้นะครับคู่มือประมาณนี้นะฮะดูที่อุปกรณ์ตัวหุ่นกันนะครับเริ่มที่ชิ้นนี้ก่อนนะครับเป็นชิ้นอาวุธของเขานะครับเป็นขวานนะครับก็เป็นวัสดุพลาสติกนะครับไม่มีชิ้นอัลลอยนะฮะตรงด้านคมของขวานเนี่ยจะเป็น part สีใสหน่อยนะครับแล้วก็ไล่โทนไปเป็นสีทึบเลยนะครับตัวงานเนี่ยทำสีมาเป็นสีคล้ายๆสีโลหะนะครับมีการตัดด้วยสีทองแดงนะครับสีทองนะครับเหมือนกันทั้งสองด้านเลยแล้วเหมือนจะมีเป็นการหยอดเพลลายด้วยนะครับเนี่ยนะฮะ detail ก็สวยดีนะครับตรงด้านบนเนี่ยน่าจะเป็นชิ้นแม่เหล็กฝังอยู่ข้างในนะครับเดี๋ยวลองให้ดูนะฮะแล้วก็จะมีในส่วนของด้ามขวานด้วยนะครับอันนี้เป็นด้ามนะครับด้ามจับนะฮะนี่ ก็ติดเข้าไปแบบนี้นะครับที่ด้ามเนี่ยจะมีเป็นเดือยนะครับสำหรับเสียบเข้าไปที่มือของตัว Optimus นะครับเป็นเดือย2ด้านเลยนะฮะนี่นะครับก็เวลาติดเต็มๆจะเป็นแบบนี้นะฮะอันนี้เป็นชิ้นส่วนหัวของ Optimus นะครับก็วัสดุเป็นพลาสติกนะครับ มีการทำสีตัด detail มานะครับก็จะเป็นสีเงินนะครับแล้วก็เป็นสีหลักของตัวหุ่นคือเป็นสีน้ำเงินนะครับในด้านหลังเป็นแบบนี้ตรงหูตรงนี้นะครับเป็นสีทองนะฮะตัวงานเนี่ยนะครับสามารถสั่งเปิดไฟตรงลูกตาได้โดยใช้ระบบแม่เหล็กที่ขวานนะครับก็เปิดหัวเข้าไปข้างในนะครับจะเห็นเป็นฐานอยู่นะครับเป็นเบอร์ LR41 2ก้อนนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดไฟให้ดูนะครับโดยการใช้ด้านบนของขวานนะฮะนี่นะครับก็จิ้มเข้าไป นี่แบบนี้นะครับก็จะเป็นไฟขึ้นมานะครับเป็นไฟสีออกฟ้าๆหน่อยนะครับจิ้มอีกทีนึงจะเป็นไฟอีกรูปแบบหนึ่งนะครับเป็นแบบ เต็มๆแล้วก็ค่อยหรี่ไปนะครับแล้วก็กระพริบนะฮะนี่ อันนี้เป็นในส่วนของ part มือนะครับจะให้มา1คู่นะครับในส่วนของวัสดุเนี่ยนะครับน่าจะเป็นพลาสติกนะครับแล้วก็ นิ้วมือเนี่ยนะครับสามารถขยับได้ทุกนิ้วเลยนะครับทุกข้อเลยสามารถขยับได้นะครับจัดท่าตามที่เราต้องการได้นะครับแบบนี้นะฮะแล้วก็ในส่วนของรูตรงนี้นะครับเป็นรูสำหรับติดไอเดือยนะครับที่มันมากับพวกด้ามของอาวุธนะครับเนี่ยนะฮะอย่างถือขวานก็ติดเข้าไปนะครับแบบนี้นะครับนี่ feel ประมาณนี้นะครับแล้วก็กำ เพราะว่ามือแบบนี้นะครับมือที่ขยับได้ทุกนิ้วแบบนี้ส่วนใหญ่นะครับมันจะไม่ค่อยมีแรงที่นิ้วมือเนี่ยมันจับอาวุธไม่ค่อยอยู่เขาเลยทำเป็นร่องสำหรับติดเดือยของอาวุธตรงนี้นะฮะนี่นะฮะก็ทำให้ถืออาวุธได้ง่ายขึ้นนะครับประมาณนี้ฮะสองชิ้นนี้นะครับเป็นชิ้นดาบคู่นะครับที่ติดเข้าไปที่หลังมือของตัวออฟนะครับเดี๋ยวจะติดให้ดูที่หลังนะฮะก็เป็นชิ้นพลาสติกนะครับทำสีมานะครับก็ทำมาเป็นสีโลหะนะครับแล้วก็จะมีเป็นการตัด detail สีทองมานะครับแล้วก็เหมือนจะหยอดคล้ายๆ panel line นะเข้าใจว่าเป็น panel line นะครับตามร่องเพื่อให้ detail มันชัดนะครับแล้วก็ตัวใบดาบนะครับเป็นใบดาบสีจริงๆมันน่าจะเป็นสีใสแบบเกือบจะทึบอยู่แล้วนะครับแต่ว่ามันก็มีความใสอยู่นะครับตัวชิ้นงานเนี่ยนะครับเป็นพลาสติกเบาๆเลยนะฮะ อันนี้เป็น part อาวุธนะครับเป็นปืนนะครับก็จะทำสีมาเป็นสีเงินสีโลหะนะครับแล้วก็ตัด detail ด้วยสีทองแดงนะครับสีทองนะครับ detail เนี่ยเหมือนขวานเลยนะครับในส่วนของสีนะครับแล้วก็ตรงด้ามปืนนะฮะจะมีเป็นในส่วนของเดือยนะครับไว้จับนะครับก็ในส่วนของมือที่มันขยับได้ทุกนิ้วเนี่ยอย่างที่บอกนะครับว่ามันน่าจะไม่ค่อยมีแรงในการถือก็เลยต้องใช้เป็นเดือยแบบนี้เสียบเข้าไปที่ฝ่ามือนะครับในการถือน่าจะสะดวกกว่านะฮะแล้วก็จะมีเป็นระบบไฟด้วยนะครับระบบไฟเนี่ยกดสวิตช์ตรงนี้นะครับนี่นะฮะก็จะมีไฟขึ้นนะครับเวลาเรากดนะครับก็จะขึ้นแบบนี้ นะครับจะมีไฟขึ้นชัดๆเลยเนี่ยอยู่2จุดนะครับเป็นจุดตรงท้ายปืนนะครับเป็นสีแดงนะครับแล้วก็ตรงปากกระบอกปืนนะครับนี่นะฮะ อันนี้เป็นชิ้นท่อนแขนทั้งสองข้างนะครับแขนซ้ายแขนขวานะครับดู detail ดิ เดือดจัดนะครับก็ detail ค่อนข้างจะยิบย่อยแล้วมันสวยมากนะครับมันดูเป็นเครื่องจักรเครื่องกลจริงๆอ่ะนะฮะนี่นะครับก็สีหลักนะครับก็จะเป็นสีเงินสีโลหะนะครับเหมือนชิ้นขวานชิ้นปืนเลยนะครับแล้วก็จะมีการตัด detail ด้วยเป็นสีทองแดงสีทองอะไรประมาณนี้นะครับตรงข้อศอกจะเป็นสีน้ำเงินนะฮะแล้วก็นี่นะครับเป็นชิ้นยางล้อรถนะครับใช้เป็นชิ้นยางมานะครับไม่ใช่ชิ้นพลาสติกนะครับดูสมจริงดีนะฮะแล้วก็การขยับนะครับดูนี้ขยับได้หมุนได้นะครับตรงนี้จริงๆผมมองผ่านๆหลังกล้องเนี่ยผมเข้าใจว่ามันเป็นชิ้นเหล็กหรือว่าชิ้นอัลลอยนะครับแต่ว่าจริงๆไม่ใช่เป็นพลาสติกนะครับแล้วก็ในส่วนของจุดขยับเวลาเราจะงอแขนนะครับปกติมันจะงอได้แค่นี้ใช่ไหมนะครับมันมีจุดที่มันสามารถเพิ่มให้มันงอได้เพิ่มขึ้นนะครับดันชิ้นนี้ขึ้นมานะครับมันก็จะงอได้แบบอย่างนี้เลยนะครับอันนี้คือในส่วนของแขนของเขานะฮะพอดีผมเห็นคอมเมนต์นะครับในเพจ toytrick นะครับว่าตรงจอยตรงนี้นะครับมันฝืดมากนะครับเดี๋ยวผมลองใส่ดูอันนี้ผมยังไม่ได้ใช้วัสลีนนะครับผมลองใส่ดูก่อน นะครับ ถ้าฝืดประมาณนี้ผมว่าไม่น่ามีปัญหานะในการที่จะติดไว้แบบนี้แต่ว่าถ้าเกิดไม่สบายใจเนี่ยใส่วัสลีนสักนิดหนึ่งนะครับในการที่จะขยับจอยตรงนี้นะครับผมว่ามันก็น่าจะสบายใจขึ้นแหละแต่ว่าเท่าที่จับดูเดิมๆเนี่ยนะครับไม่น่ามีปัญหาในส่วนของที่มันฝืดเกินไปอะไรเงี้ยนะครับผมรู้สึกว่ามันพอดีอยู่นะในส่วนของจอยตรงนี้นะครับอันนี้นะครับเป็น part body ของตัวหุ่นนะครับก็จะเป็นลำตัวท่อนบนนะครับแล้วก็เป็นช่วงขานะครับในส่วนของหน้าอกนะครับสามารถเปิดได้นะครับแบบนี้นะฮะพอเปิดแล้วเนี่ยจะมีเป็น matrix อยู่นะฮะอยู่ด้านในนะครับนี่นะฮะแบบนี้นะครับขอปิดก่อน นี่นะครับด้านหลังนะครับก็จะเป็นในส่วนของช่องนะครับสำหรับเสียบชาร์จนะฮะ USB นะครับสำหรับเสียบสาย USB ที่เขาแถมมาให้นะครับสำหรับชาร์จไฟนะฮะนี่นะครับมันจะมีระบบไฟอยู่นะครับที่ body นะครับแล้วก็ให้ดูในส่วนของด้านหลังเขาเวลาเรางอนะฮะดู detail ดิ นี่ปกติเป็นแบบนี้ใช่ไหมพองอปุ๊บโอ้โห detail มันสวยมากอะนะครับเนี่ยนะฮะสวยกว่าพวก DLX อีกนะครับนี่ แล้วก็ในส่วนของด้านหน้านะครับมันจะมีจุดที่เราสามารถเปิดไฟได้เดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูผมขอใช้แม่เหล็กที่เป็นแม่เหล็กที่มันแรงหน่อยนะมันจะได้เปิดไฟง่ายหน่อยเดี๋ยวผมขอเปิดอย่างนี้จะได้เห็น matrix มีไฟด้วยนะครับก็เวลาเปิด นี่นะครับก็จะเห็นเป็นไฟขึ้นมาแบบนี้นะฮะเดี๋ยวผม ปิดให้ดูนิดหนึ่งเนี่ยเห็นไหมมีไฟนะครับมีไฟขึ้นมันจะเป็นไฟ2จังหวะนะครับอีกจังหวะหนึ่งก็จะเป็นนี่เป็นไฟแบบติดแล้วก็ค่อยๆหรี่ นี่ประมาณนี้นะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือดับนะครับการจะเปิดมันหลายๆคนน่าจะรู้แล้วว่ามันมีเป็นระบบเฟืองนะครับให้หมุนแบบเหมือนเครื่องจักรทำงานนะครับก็ถ้าเกิดจะเปิดระบบตรงนี้นะครับต้องเปิดระบบไฟก่อนนะฮะมันถึงจะติดนะ อ่ะติดแล้วนี่นะครับ ต้องเปิดไฟตรงนี้นะครับจะ step ไหนก็ได้ step 1 step 2ก็ได้ต้องเปิดก่อนนะครับไม่งั้นทำไงตรงนี้ก็จะไม่หมุนนะฮะเดี๋ยวผมลองให้ดูอันนี้ผมปิดก่อนนะ อ่ะปิดแล้วนะครับแล้วก็ปิดระบบไฟ ปึ๊บนะครับพอปิดระบบไฟเนี่ยไฟสีน้ำเงินเนี่ยนะครับแล้วจิ้มข้างหลังเนี่ยที่เป็นระบบเปิดเฟืองเนี่ย จิ้มไงก็จะไม่หมุนนะครับระวังนะฮะตรงนี้บางทีอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันเสียหรือเปล่าไม่ใช่นะครับต้องเปิดไฟสีน้ำเงินให้มันติดก่อนนะครับถึงจะเปิดเฟืองได้นะครับระบบเฟือง เนี่ยนะครับอย่างนี้นะฮะดูในส่วนของ detail จุดขยับที่ขานะครับเวลาเราจะยกขานะครับก็ดึงชิ้นกระโปรงขึ้นนะครับแล้วมันจะมีเป็นตัวสวิงนะครับเนี่ยนะฮะให้ขามยกได้สูงๆนะครับเหมือนตัว DLX เลยนะฮะนี่และดู detail ของเขานะครับ detail โอ้โหมันสวยมากนะครับมันสมเป็นหุ่นเครื่องจักรเครื่องกลนะครับเนี่ยดูดิ นะฮะแล้วเวลางอขานะมันจะมีตรงนี้หมุนตามด้วยเห็นไหมนี่นะครับ เด็ดเลย มันเท่มาก นะครับนี่แล้วตรงด้านในจะมีเป็น detail อยู่อีก มีตรงนี้นิดนึงอะนะครับสีออกพลาสติกไปหน่อยนึงถ้าเกิดสีเป็นแบบโลหะสวยๆกว่านี้จะดีมากนะครับข้างในดูคือแอบขี้เหร่อยู่นิดนึง นี่นะฮะ ในส่วนของ detail นะครับแล้วก็ข้างหลังนะครับเป็นล้อนะครับเป็นชิ้นยางนะครับทำให้ความรู้สึกเหมือนล้อรถอะนะครับไม่ใช่ชิ้นพลาสติกแล้วดูข้อพับเขาดิ รายละเอียดมันจัดถึงขนาดข้อพับอะนี่นะฮะสวยเลย นะครับนี่ก็ตรงเท้านะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยนะครับ detail ที่จุดโครงในที่เป็นอลลอยหรือว่าเป็นเหล็กเนี่ยผมว่าไม่น่าเยอะเท้าเนี่ยน่าจะใช่เท้านี่จับดูแล้วเย็นเจี๊ยบเลยนะครับตรงเท้าเนี่ยฝ่าเท้าน่าจะใช่นี่ข้างใน detail นี่นะครับฝ่าเท้าก็เย็นๆหน่อย นะครับก็จะประมาณนี้นะในส่วนของ detail จุดขยับนะครับทีนี้ก็ลองประกอบตัวหุ่นนะครับเอาแขนมาประกอบก่อนนะฮะนี่นะครับประกอบง่ายๆเลยนะครับแต่ว่าแขนผมรู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยแน่นนะหลวมๆนิดนึงเวลาถืออาวุธไม่รู้ว่าจะถือไหวหรือเปล่านะครับแขนอาจจะตกนะครับแล้วก็ลองเสียบข้างนี้ดู พอกันเลย ไม่ได้แบบไม่ได้แน่นนะคือมันไม่ฝืดอะนะครับมันอาจจะต้องแก้ในส่วนของแก้หลวมสักนิดนึงอะเนี่ยรู้สึกว่า มันหลวมอยู่นิดนึงนะครับแล้วก็ในส่วนของหัว ใส่เข้าไประวังเขาหักด้วยนะเวลากดนะครับกดดีๆนี่ประมาณนี้นะครับแล้วก็ติดท่อเข้าไป ที่ต้นแขนนี่นะครับแล้วก็ ฝั่งนี้ แขนมันไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ไม่รู้เวลาถืออาวุธแขนมันจะตกหรือเปล่านะแต่ว่าประกอบแล้วได้แบบนี้นะฮะอันนี้นะครับลองถืออาวุธทั้งสองข้างนะครับในส่วนของปืนเนี่ยทางด้านขวาเนี่ยถือได้นะครับไม่มีปัญหานะฮะแต่ว่าในส่วนของขวาเนี่ยมันจะแกว่งนิดนึงนะครับเวลาถือเนี่ยนะฮะเพราะว่าไอ้ตรงเดือยที่มันจับเนี่ยนะครับมันอยู่ต่ำนะจริงๆมันต้องอยู่ประมาณนี้นะครับมันจะดีกว่านี้เนี่ยพอถือมันจะแกว่งๆหน่อยเห็นไหมแล้วบางทีหลุดด้วยนะครับเวลาขยับไปขยับมาในส่วนของแขนเนี่ยนะครับมันก็จะมีตรงส่วนหัวไหล่ที่อยู่ตรงนี้นะครับมันจะไม่ค่อยแน่นนะครับมันทำให้แบบบางทีไหล่ตกนะครับต้องแก้ด้วยแบบน้ำยาแก้หลวมนะฮะเนี่ย เห็นไหมเพราะว่าเวลาถืออาวุธเนี่ยไหล่จะตกง่ายนะครับทั้งสองฝั่งเลยแล้วก็ในส่วนขวาเนี่ยบางทีก็แบบตกแล้วแบบเนี่ยอย่างนี้นะครับในส่วนของขาเวลาจะยกขาสูงๆนะครับมันได้ประมาณนี้นะฮะมันจะติด detail แล้วนะครับก็จัดท่าหวือหวาเว่อร์มากๆไม่ได้นะครับอย่างพวกงาน T0 เนี่ยท่ายกขายกอะไรแบบสูงๆมากๆเนี่ยมันทำได้สบายกว่าตัวนี้นะครับส่วนหนึ่งคือ detail นะฮะแล้วก็ส่วนหนึ่งคือในส่วนของข้อต่อจุดขยับแต่ว่าข้อต่อแน่นนะแต่ว่ามันไม่ได้เอื้อให้แบบจัดท่าอลังการอะไรมากนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะก็จะประมาณนี้นะครับสรุปเลยนะครับตัวหุ่น detail สวยมากนะครับเรียกได้ว่าแทบจะสวยทุกมุมเลยนะฮะสีหลักของตัวหุ่นเนี่ยนะครับสีแดงสีน้ำเงินนะครับเขาทำออกมาเป็นแบบสีด้านๆหน่อยนะผมว่ามันสวยลงตัวเลยนะครับหุ่นเนี่ยมีน้ำหนักนะครับจากชิ้นส่วนเหล็กตามตัวนะครับแต่ว่าลองจับดูแล้วเนี่ย feel มันจะแบบไม่ได้แน่นเหมือนพวกงาน DLX นะครับรวมไปถึงข้อต่อต่างๆนะครับโดยเฉพาะแขนเนี่ยนะฮะถือว่าเป็นข้อเสียอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดเลยคือข้อต่อแขนมันไม่แน่นนะครับสำหรับตัวของผมนะผมไม่แน่ใจว่าตัวอื่นจะเป็นแบบนี้ไหมนะครับแต่จุดนี้เนี่ยมันสามารถแก้ได้ด้วยน้ำยาแก้หลวมนะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับสำหรับความสูงของตัวนี้เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 29 เซนนะครับ มันสามารถยืนรวมๆกับพวกงาน DLX ได้สบายนะครับ เนียนๆเลยนะฮะ ถือว่าความสูงผ่านมาตรฐานที่งานที่ผมเก็บนะ อันนี้คือส่วนตัวผมเก็บงาน DLX หลายตัวนะครับ ก็ตัวนี้ไปยืนก็ถือว่าโอเคนะครับ มันยืนเนียนๆได้นะครับ ใครที่เป็น FC ป๋าออฟนะครับ ผมว่าตัวนี้ควรเก็บไว้อีกสักตัวหนึ่งนะครับ ก็ลองดูนะครับ ดูคลิปแล้วยังไงสนใจก็ลองไปติดต่อที่เพจ tktoyonline ดูนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ